สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์แจ็คกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามผลนะครับผู้ที่ใช้และดื่มนะครับผลิตภัณฑ์ชาผู่เอ๋อของลองริชของเรา แล้วมีสุขภาพดีนะครับแล้วมี feedback ในการที่จะดื่มในทางที่ดี แล้ววันนี้ครับเรามาพบกับอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือนะครับทางพี่อ้อของเรานะครับ วันนี้ครับพี่อ้อของเราจะเป็นอย่างไรประกอบอาชีพอะไรนะครับ กินชาแล้วดีอย่างไร จะมาบอกเล่านะครับความรู้สึกในการดื่มชาให้ทุกๆท่านได้ทดลองใช้ทดลองดื่มกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่อ้อปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
34ค่ะ
34 ปีนะครับพี่อ้อ มีอาชีพ
อาชีพแม่บ้านเลี้ยง
เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องเครียดกับการทำงานนะครับ แล้วก่อนหน้านี้คือเราเป็นแม่บ้านนี่คือดูแลครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพก่อนหน้านี้บอกว่ามีก็คือเรามีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วน
อ่าใช่
นะครับโรคอ้วนเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่ามันเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อมันเป็นตั้งแต่หลังคลอดลูก
แต่ก่อนหน้านี้อายุตั้งแต่สมัยรุ่นสมัยสาวๆนี่ไอ้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
มันไม่ อ่าอ่าอ่า ก็ประมาณ60มา
น้ำหนักประมาณ 60 กิโลนะครับ พอมีบุตรนะครับคนแรก
อ่า อ่า
นะครับพอมีบุตรคนแรกแล้วนะครับหลังคลอดบุตร น้ำหนักเป็นเท่าไหร่
ก็ประมาณ70ได้ อืมขึ้นอ่าเพิ่มขึ้นใช่
มีบุตรแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้น จาก 60 เป็น 70 กิโลนะครับและนะครับ
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่ามีไม่ใช่คนเดียวด้วย
อ่า
มี 2 คน
ใช่ มีสองคน
นะคนที่ 2 ทิ้งช่วงระยะเวลานานไหมกว่าจะมีคนที่ 2
โอ้โห15 ปีแล้วละมั้ง
15 ปีเหรอครับที่จะมีน้องคนที่ 2 อ๋อ15
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่
ปีโอเค15 ปีเราก็มามีน้องคนที่ 2พอมีน้องคนที่
มีสองค่ะ
2 จาก 70 กิโลกลายเป็น
80
80 ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่คือ
ใช่เพราะว่ามันไปกินอย่างอื่นด้วยไงกินยาลดความอ้วนกินอะไรอย่างงี้ด้วยไง
อ๋อเพราะว่ามีผลข้างเคียงกับการที่เราไปกินยาลดความอ้วนและก็พอมีบุตรปุ๊บมีน้องปุ๊บหน้าท้องนะครับพอคลอดไปแล้วไม่เอาไปครับท่านผู้ชมครับ
อ่าผลข้างเคียง อ่า อ่า ยืด ไม่
<laughs> คนที่2 80ถ้าคนที่3จะกลายเป็น90 รู้จักกับชาผู่เอ๋อของลองริชได้รู้จักได้ยังไงครับ
<laughs> อ๋อพอดีพี่เล็กแนะนำค่ะ
พี่เล็กแนะนำ
อ่าใช่
ให้รู้จักพี่เล็กมาบอกว่า
บอกว่าชาเนี่ยกินแล้วมันจะช่วยอะไรกรองไขมัน
กองไขมัน
อ่ะกรองที่เรากินเข้าไปอะไรเงี้ยอ่า
ฟังอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้ก็ดีเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จหามาตั้งนานแล้ว
เออ ดี <laughs> ใช่เพราะว่า
นะ
หาอะไรที่มันกินแล้วกรองไขมันอะไรเงี้ยก็จะ
คืออะไรที่จะทำให้ไขมันเนี่ยมันออกไปจากร่างกาย
ไขมันมัน เออใช่ใช่
ฉันยินดีที่จะฟัง
ใช่ใช่
นะครับ พอฟังปุ๊บเชื่อเลยไหม
ไม่เชื่อนะบอกตรงเลยว่าไม่เชื่อกินของ <laughs>
โอ้ มันเป็นอะไร
เป็นคนที่ไม่ชอบกินชาจืดๆเป็นคนที่ชอบกินแต่ชา แบบชามะนาวอะไรเงี้ยโออิชิอะไรพวกเนี้ย้
โอ คือเป็นคนกินชาอยู่แล้ว
ใช่ เป็นคนกินชาแต่ไม่ชอบกิน
แต่ชาเนี่ยมันเป็นชาเขาเรียกว่าชาที่มีรสหวาน
ชา อ่าใช่ใช่รสหวานเลย
กินแล้วสดชื่น
ใช่ไม่คนเป็นคนไม่ชอบกินชา อ่าใช่
พอมาเจอชาของลองริชของเราเจอกล่องเจอแก้วแล้ว
อ่าอ่า
ทานครั้งแรกมีความรู้สึกยังไงครับ
ไม่อร่อย <laughs> บอกตรงว่ามันไม่อร่อย
พระเจ้า มันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยอ่ะมัน
เพราะว่าเรากินแต่หวานๆมา
เพราะเราติดใช่เราติดหวานติดรสอ่า
มันอันนี้มันจืดมาก
อ่าใช่ใช่
มันไม่มีรสชาติอะไรเลยแล้วมันจะเป็นชาได้ยังไง
ใช่ใช่ อืมอืม
แต่ที่กินไปต่อเนื่องเพราะ
เพราะกินแล้วมันรู้สึกดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นแต่ในใจคิดอยู่แล้วครับว่าไอ้ไขมันเนี่ยมันติดมานานเนี่ย
เพราะว่า <laughs> อ่าใช่
มันออกไปสักทีเถอะแต่ก็ลองกินดู
อ่า อ่าอ่า
ว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
กินไปกี่วันครับถึงจะมีรู้สึกได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
กินประมาณ อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งกินยังไงครับแต่ละวัน
ก็กินแก้วหนึ่งวันละ5 ครั้ง
กิน1แก้วต่อวัน
แก้ว ต่อวันใช่
วันละ 5ครั้ง
ใช่ใช่
นะครับกินหลังอาหารก่อนอาหารหรือว่างเมื่อไหร่ก็กิน
แล้วแก้วแรกๆจะกินหลังอาหารพอหลังนั้นก็จะว่างแล้วก็ค่อยกินเหมือนกับ
คือตอนแรกๆเนี่ยคือเน้นทานหลังอาหาร
อ่าใช่
นะครับแล้วมันก็โอเคมันก็ดี
อ่าใช่
หลังจากนั้นก็คือเจอเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นไม่จำเป็นต้องหลังอาหาร
กินใช่ ว่าง ว่างก็กินกินแทนน้ำค่ะกินตัก
โอ้แทนน้ำไปเลย
อ่าใช่
นะครับได้ประมาณสัก5วัน
อ่า
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
อ่าใช่
การขับถ่ายเป็นยังไงครับ
ขับถ่ายเหรอก็ดีนะคะช่วงแรกๆมันก็จะไม่ค่อยถ่ายใช่ไหมพอไปอยู่อยู่ไปมันก็จะค่อยๆปรับมันก็ถ่ายก็ดีอะ
ปรับมานี่ก็คือการขับถ่ายของเรานะครับที่ไม่ค่อยจะถ่ายท้องอืดต่างๆเนี่ย
อ่าอ่าใช่
มันก็ถ่ายมากขึ้นถ่ายแล้วโล่งเลยไหมครับ
ใช่ โล่งค่ะโล่ง
สบายท้องขึ้น
สบายท้องขึ้นแล้ว
นะ
ใช่
แล้วก็ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืมอืม
นะครับแล้วต้องใช้ระยะเวลานานไหมกว่าจะรู้สึกว่าเอ้ยหน้าท้องมันดูสบายนั่นแฟบลงน้ำหนักมันลดลงอะไรเงี้ย
อืม
ปกติเป็นคนเคยชั่งน้ำหนักบ่อยๆไหม
เป็น ไม่เคยไม่ถูกกับตาชั่ง
ไอ้ตาชั่งเจอฉันเมื่อไหร่นี่
<laughs>
<laughs> ฉันจะเลี้ยวอ้อมไปเลย
เออไม่ เออใช่ใช่ปกติไม่กล้าไปจะชั่งแต่จะรู้สึกเองอ่ะไม่ค่อยได้ชั่งแต่จะรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่เราใส่อ่ะมันจะหลวมมันจะหลวมขึ้น
อันดับแรกครับท่านผู้ชมก็คือน้ำหนักตัวไม่ต้องไปคิดกับมัน
เออไม่ได้คิดเราไม่ได้คิดว่าจะลดน้ำหนัก
เพราะว่าฉันเนี่ยไม่สนใจเรื่องน้ำหนัก
อ่าใช่
แต่พอรู้สึกได้คือเสื้อผ้ากางเกง
มัน อ่าอ่าใช่ใช่มันจะผอม่
เอวตางๆเฮ้ยมันเริ่มสบายท้องมันเริ่มเบาตัว
มันเริ่มจะสบายใช่ใช่
นะครับก็มีการโอเคมันเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อ่าใช่
ก็เลยลองไปชั่งน้ำหนักดู
อ่า
จากน้ำหนักเมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
ก็ประมาณสัก70กว่าๆตอนนี้ก็เหลือก็เหลือประมาณนี้เหลือ70มันจาก75 76อ่ะ
จาก 75 76 นะครับเหลือประมาณ
ก็เหลือเจ็ดประมาณ 70
70
อ่า
จากเมื่อก่อนนี่คือ ใช้ระยะเวลานานไหมครับ ดื่มชาของเรา
ก็
กินไปกี่กล่องว่ากันเถอะ
สามกินไปสามกล่อง
กินไป3 กล่อง
เนาะสาม
วันละแก้ว
วันละแก้ว
วันละแก้วครับท่านผู้ชมครับแก้วหนึ่งมี24แก้วกินไป24วัน3กล่องมันก็ประมาณ2เดือน
2 เดือน
คือมันไม่ได้เป็นอะไรมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่าใช่กันมันค่อยๆเป็นใช่
เราไม่ได้รีบร้อนว่ามันจะต้องไปลดน้ำหนัก
เราไม่ได้รีบ อ่าอ่าใช่ปุ๊บ
แต่เรากินแล้วสบายท้องเราก็กินต่อเนื่องไป
ใช่ กินแล้วมันไม่อืดอ่ะ
ไม่อืดท้อง
ใช่ไม่อืด
พอมีการเปลี่ยนแปลงเอ้ยเสื้อผ้ามันเริ่มเบาตัวเฮ้ยกางเกงมันเริ่มหลวมแล้วทีนี้เริ่มหันไปดูตาชั่งสักทีสิ
อ่า อ่า
ว่ามันจะลดลงไหมนะครับจากอดีต75 76ปัจจุบันนี้ชั่งลงมาเหลือ70 ลดลงไป
70
5-6 กิโลนะครับก็ถือว่าเป็นการลดน้ำหนักหรือการควบคุมน้ำหนักในทางที่ดีค่อยเป็นค่อยไปไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่จะไปกดประสาททำให้ประสาทหลอนอะไรต่างๆเราทานเพื่อสุขภาพนะครับนอกเหนือเกี่ยวกับ
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
การดื่มเพื่อสบายท้องขับถ่ายดีควบคุมน้ำหนักได้มีส่วนอื่นที่รู้สึกดีขึ้นอีกไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ดี
นอนหลับดีไหม
อ่านอนหลับใช่ดีปกติกลางคืนอ่ะเวลากินข้าวมันจะอืดมันจะนอนไม่หลับ
อ๋อมันอืดท้องมันจุกท้อง
แต่ว่า มันอืดท้องใช่มันจุกไม่ได้แต่พอกินนี้มันก็จะดีขึ้นสบายท้องใช่
มันสบายท้องมันก็ไม่ต้องกังวล
อ่าใช่ใช่
นะครับก็ทำให้ส่งผลกับการพักผ่อนนอนหลับกลางคืนส่งผลในทางที่ดีด้วย
ใช่
และนี่คืออีกหนึ่งท่านนะครับที่ทานผลิตภัณฑ์ชาพู่เอ๋อของลองริชแล้วมีความรู้สึกที่ดีนะครับวันนี้ครับเช่นเดียวกันนะครับก็สุดท้ายนี้ฝากพี่อ้อนะครับลองคุยนะครับลองฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับว่าผลิตภัณฑ์ชาพู่เอ๋อของลองริชของเรานะครับดียังไงนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ลองดื่มทานดู
ฝากเนี่ยก็ ลองก็ให้มันลองชิมดูอะค่ะ ต้องลองอ่ะพวกนี้มันต้องลองอ่ะ ลองดูแล้วจะรู้ว่ามันเห็นผลจริงๆ
พูดสั้นๆนะครับกระชับและได้ใจความบรรยายเท่าไหร่ไม่สนใจไม่ต้องฟังวันนี้อยากรู้อยากพิสูจน์ต้องลองด้วยตัวของท่านเองนี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์ชาดีๆที่ไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนะครับ1กล่องนะครับทานต่อครั้ง1แก้วนี่เติมน้ำได้หลายๆครั้งตกครั้งหนึ่งประมาณ 4-5 บาทต่อการดื่มชา1แก้วเพราะฉะนั้นครับทุกๆท่านมีสิทธิ์ที่จะดื่มทุกๆท่านมีสิทธิ์ที่จะดูแลสุขภาพทุกๆท่านมีสิทธิ์ที่จะทำให้สุขภาพของทุกๆท่านดีได้นี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆและนี่คือนะครับชาผู้เอ๋อของลองริชของเรานะครับฝากไว้ ไม่ต้องพูดและอธิบายมากฟังและทดลองใช้ด้วยตัวของท่านเองและวันนี้ฝากนะครับพี่อ้อต้องขอขอบคุณพี่อ้อมากๆครับและวันนี้ครับมิสเตอร์แจ็คกี้กับผลิตภัณฑ์ดีๆกับชาผู้เอ๋อของลองริชของเรานะครับเราจะติดตามนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วนะครับเข้าไปพบกับทุกๆคนที่มีความรู้สึกดีๆที่มีการนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีความรู้สึกกับผลิตภัณฑ์ชาผู้เอ๋อของลองริชในทางที่ดีขึ้นพบกับมิสเตอร์แจ็คกี้ครั้งต่อไปพบกันที่ไหนอย่างไรเราต้องคอยติดตามชมกันครั้งหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ